ลุงเปียกไปทำบุญมา เจ้าของบ้านมาส่งพร้อมของ ของตรุษจีน ของบ้านต้องมาส่ง ดูว่ามีอะไร มาดูว่ามีอะไร เจ้าของบ้านคนนี้ใจดี ไปทุกปี เมื่อก่อนไปไหว เดี๋ยวนี้ไปไม่ไหว ตาเปียกก็ไปคนเดียว ไปก็จะพร้อมของไม่หิ้วมาให้ก็ วันนี้มาพร้อมกับตาเปียก ใส่รถมาส่ง เปียกด้วย เอารถจอดไว้บ้าน มีอะไรเนาะ มีน้ำปลา มีน้ำปลา นี่น่าจะเป็นอะไรนะ โอ้ ต้มยำ อันนี้เป็นต้มยำ เดี๋ยวไปใส่หม้ออุ่น ยังไม่ได้อุ่น อันนี้จะเป็นต้มยำรวมมิตร ต้มยำรวมมิตร หนึ่งอย่างแล้ว อย่างที่สองก็จะเป็นปลา โอ้โห ใช่ปลาไหม อุ้ย ขาหมู อย่างที่สอง ขาหมูเนี่ย จะยกมาให้เป็นชุดพันนี้ ทุกปี ไปทำบ้านทุกปีก็จะพันนี้ อันนี้ขาหมู ขาหมู อย่าส่งเสียงมาสิ อันนี้ขาหมู อันนี้ขนม ขนม ขนมอะไรก็ไม่รู้ บ๊วย บ๊วยข้าวเหนียวอะไร เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรเนาะ เรียกอะไร จะมีเม็ดบ๊วย เม็ดบัว ทุกปีก็จะมีมาให้แบบนี้ บ้านนี้ก็จะขอก็ตาเปียก อันนี้น่าจะเป็นปลานี่ อันนี้น่าจะเป็นปลานี่คือเนี้ย ปลาจริงๆ ด้วย ผูกมาให้อย่างดีเลย มาสามรส พร้อมน้ำจิ้ม ปลาพร้อมน้ำจิ้ม นู่น ยกตัวมาให้ ยกตัวมาให้ พร้อมน้ำจิ้ม อันนี้ไม่เอาออกเลย อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ใส่ไว้นี่ดีกว่า เดี๋ยวคนก็ขนม ขนมที่ใส่ตู้เย็น นี่จะใส่หม้ออุ่น ปลา ทีนี้ก็แค่นี้แหละ สวัสดีจ้า